สวัสดีเพื่อนๆและ เอฟ ซี ที่ติดตามทุกท่านนะครับ คลิปนี้ผมจะมาแกะกล่องรีวิวอุปกรณ์ เครื่องมือวัดอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็น kilowatt hour meter เอาไว้สำหรับวัดบันทึกค่าพลังงานไฟฟ้า นะครับ หรือว่าพลังงานไฟบ้านไฟ AC ตัวนี้สั่งมาจากเว็บไซต์ AliExpress นะครับ ก็สั่งไปประมาณประมาณครึ่งเดือนนะฮะ ของก็มาถึงนะครับ ก็ไม่ถือว่าช้าเท่าไหร่ สำหรับเว็บไซต์ AliExpress นะฮะ เวลาสั่งก็ประมาณนี้แหละ ประมาณ อย่างเร็วก็สิบวันนะครับ อย่างช้าๆเลยเป็นเดือนก็มีเดือนกว่าก็มีแต่อันเนี้ยประมาณครึ่งเดือนนะฮะ kilowatt hour meter ก็คือมิเตอร์ที่วัดพลังงานพวกนี้นะครับ อันนี้เราก็เรียกว่า kilowatt hour meter นะฮะ อันนี้ก็ kilowatt hour meter เนี่ยมิเตอร์ประมาณเนี้ยนะครับ แต่ตัวนี้มันมีความพิเศษนะฮะ ก็คือ มันสามารถวัดพลังงานที่ ไหลไปข้างหน้าและก็ย้อนกลับได้นะฮะ เหมาะที่จะเอาไว้ใช้กับระบบ อินเวอร์เตอร์ on grid หรือว่าระบบโซลาร์เซลล์ที่เราใช้งานนะครับ ที่เป็นระบบ on grid เพื่อวัดพลังงานการใช้ไฟแล้วก็การผลิตของตัว grid tie inverter ว่า grid tie inverter ที่เราผลิตเดือนนี้ ผลิตไปกี่หน่วย เราใช้พลังงานไปกี่หน่วย มันจะมีพลังงานติดลบกับพลังงานที่เป็นบวกนะครับ มันเป็นยังไงเดี๋ยว มาแกะกล่องดูกันผมก็ คือพูดง่ายๆว่ายังไม่เคยทดลองใช้ ก็ไปดูหา อุปกรณ์เครื่องมือช่างนู่นนี่นั่นในเว็บ AliExpress แล้วไปเห็นอ่ามันน่าจะเข้าท่าก็เลยสั่งมาดู เดี๋ยวมาแกะดูกันว่าหน้าตามันเป็นยังไงนะฮะ อ่ะครับในกล่องก็จะมีตัว watt hour meter kilowatt hour meter กับคู่มือ นะครับ มีมาเท่านี้นะฮะ อันนี้หน้าตา ของเจ้าตัว kilowatt hour meter นะฮะยี่ห้อไฮคิง อ่านะครับ มีจอแสดงผลเป็น แอล ซี ดี นะฮะ อ่าตัวนี้เป็นรุ่น หนึ่งร้อย แอมป์นะครับ มันมีรุ่น หกสิบ แอมป์ด้วย นะครับ ที่ผมสั่งมาตัวนี้จะเป็นรุ่น หนึ่งร้อย แอมป์ ก็ ราคามันมันมีหลายร้านที่ขายนะฮะ ร้านที่ผมซื้อมาเนี่ยนะครับ รวมส่งรวมจัดส่งได้อยู่ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ กว่าบาท ถ้าจำไม่ผิดนะ อยู่ประมาณนี้แหละนะครับ ใน Lazada ขายอยู่ประมาณเจ็ดร้อยกว่าบาทนะเท่าที่ผมดูแต่อันเนี้ยผมสั่งจาก AliExpress ก็ราคา ถือว่าค่อนข้างถูกนะครับกว่าร้านอื่นเดี๋ยวท่านใดสนใจผมแปะลิงก์ไว้ให้เนาะนะฮะอยู่ใต้คำอธิบายนะครับใต้คลิปตรงคำอธิบายท่านใดสนใจก็ไปสั่ง ไปกดสั่งซื้อมาลองใช้งานกันดูนะครับก็เหมาะที่จะนำมาใช้กับระบบ อินเวอร์เตอร์ระบบ on grid นะครับเพราะว่ามันวัดพลังงานไหลเข้าไหลออกได้นะฮะ ด้านข้างนี้ก็จะเป็น อ่าอ่าเขาก็จะแสดงสัญลักษณ์การต่อไว้นะครับว่าเข้าทางไหนออกทางไหนนะฮะเข้าหนึ่งออกสามนะครับเข้าสองอ่า หนึ่งเป็น line สองเป็น neutral นะฮะก็คือเข้าทางด้านล่างนี่นะครับ อ่าหนึ่งสองแล้วก็ ออกด้านบนสามกับสี่นะครับตัวนี้ก็ อ่า โอ้ก็ค่อนข้างใหญ่นะฮะอ่า connector ก็เอาสายเบอร์ใหญ่ๆใส่ได้เลยนะครับก็อย่างที่ที่บอกนะฮะมันรองรับร้อยแอมป์ แต่ว่าผมคิดว่านะมันมันเป็น ซี ที ถ้าเป็น ซี ที ก็น่าจะดีเนาะ ให้มั่นใจว่ามันมีตัวเนี้ยนะฮะ อ่า ต้องไปหาข้อมูลดูมันเขียนว่า มันเขียนว่า in prom อ่ะในคู่มือไม่มีบอกไว้ว่าคืออะไรนะครับในคู่มือ เขียนว่า in prom บวกลบ นี่นะฮะห้ากับหก แล้วข้อมูลผมก็ยังไม่ได้หาข้อมูลด้วย นะฮะ ของมาถึงก็แกะกล่องรีวิวกันเลยนะครับ ก็ไม่ไม่มั่นใจว่ามันใช้ อ่า ซี ที ได้หรือเปล่าหรือ in prom นี่เอาไว้สำหรับอะไร อ่านะครับเนี่ยฮะสเปคโดยคร่าวๆนะฮะ อืม เดี๋ยวเรา ลองต่อไฟเข้าดูดูหน้าจอมันหน่อยว่ามันมีอะไรบ้างนะฮะเดี๋ยวไปหาปลั๊กมาต่อก่อนนะครับเดี๋ยวมาดูกัน อ่ะครับก็ผมต่อปลั๊กนะครับเอาไปเสียบกับตัว เต้ารับของไฟบ้านนะครับเดี๋ยวจ่ายไฟเข้ามา ดูการแสดงผลของหน้าจอว่ามีอะไรบ้างนะครับ อันนี้ on breaker นะฮะจ่ายไฟเข้ามา อ่านี่นะครับ อ่าสถานะหน้าจอนะฮะ ที ศูนย์ ศูนย์ นะครับให้ดูตามคู่มือนะฮะคู่มือก็จะมีเขียนบอกไว้นะฮะ อ่า ที ศูนย์ ศูนย์ คือ Total Energy นะครับ ก็คือค่าพลังงานทั้งหมดที่เราใช้งานตัวนี้นะฮะ อ่า ตัวเนี้ยนะครับ จอแสดงผลอยู่ที่ศูนย์ อ่า ศูนย์ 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 จุด ศูนย์ หนึ่ง นะครับ ก็คือ ศูนย์ หนึ่ง เนี่ยน่าจะเป็น ราวๆหนึ่งร้อยวัตต์แล้วแหละ ก็คืออาจจะมีการทดลองมาแล้วนะฮะสำหรับเจ้ามิเตอร์ตัวนี้ ไอ้ Total Energy เนี่ยนะครับ มันไม่สามารถที่จะรีเซ็ตได้นะฮะ ค่านี้จะนับไปเรื่อยๆ เหมือนมิเตอร์ไฟฟ้า ที่เราใช้งานนะครับ มิเตอร์ไฟฟ้าของการไฟฟ้าที่เป็นแบบจานหมุนอะไรพวกนี้ฮะ ไม่สามารถที่จะรีเซ็ตค่านี้ได้นะครับ มันจะนับค่าไปเรื่อยๆ นะ ส่วนมิเตอร์ตัวนี้มีการทดลอง อ่าตัวเลขวิ่งมาแล้วที่ ศูนย์จุด ศูนย์ หนึ่ง นะครับ อืม พอเรากดปุ่มมีมีแค่ปุ่มเดียวนะฮะ ปุ่มที่มีที่ให้เรากดนะครับ พอเรากดปุ่มไปอีกทีนึงจะเป็น T ศูนย์ หนึ่ง นะครับ ตัวเลขจะเป็น ศูนย์ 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 นะฮะ ก็คือ T ศูนย์ หนึ่ง คือ import อ่า import energy นะครับ ก็คือพลังงาน import นี่คือพลังงานเข้านะฮะ พลังงานเข้า อ่า พลังงานเข้าหมายถึงพลังงานที่ น่าจะเป็นพลังงานที่เราใช้งานเนี่ยนะฮะ เมื่อเราต่อพลังงานไฟฟ้าต่อไฟฟ้าเข้าทาง หนึ่ง สอง นะครับ แล้วก็เอาทางด้าน สามและสี่ออกไปใช้งานนะฮะ ไอตัว import energy ตัวนี้นะครับ มันก็ตัวเลขมันก็จะนับ อ่า นะครับ ส่วนกดไปอีกทีนึงนะฮะ T ศูนย์ สอง จะเห็นเครื่องหมายลบด้านหน้านะครับ เป็น export energy นะครับ เป็นพลังงานออกนะฮะ พลังงานออกตัวนี้หมายถึงว่า อ่า ถ้าเราเอาทางด้าน input เป็นด้าน สาม สี่ นะครับ แล้วก็ออกทางด้าน หนึ่ง สอง นะฮะ อ่า ไอ T ศูนย์ สอง เนี่ยตัวเลขมันจะขึ้นนะครับ ตัวเลขมันจะนับไปเรื่อยๆนะฮะ ก็ คือ ไอตัว กิโลวัตต์ฮาวมิเตอร์ตัวเนี้ยต้องต่ออยู่กับ main นะครับ ต่ออยู่ทางด้าน main อันนี้เป็น main input นะฮะ แล้วก็ด้านนี้เอาออกไปใช้งาน ในกรณีที่เราใช้ grid tie inverter นะครับ กรณีที่เราใช้ grid tie inverter นะ ถ้าเรามีการผลิตเกินเนี่ยนะครับ ไอตัวเลข T ศูนย์ สอง เนี่ยมันจะก็ก็จะขึ้นนะฮะ ว่าเราผลิตเกินมากี่หน่วยนะครับ อ่า มันก็จะขึ้น แต่ทีนี้ผมไม่มั่นใจว่ามันต้องเอาไปหักลบกับ อ่า T ศูนย์ หนึ่ง เองหรือเปล่า หรือว่าถ้ามันมีการย้อนไอตัวเลข ไอตัวเลข เนี่ยเรากดไปทีนึงไอไอ อี พี เนี่ย อี พี คือ อี พี เดี๋ยวดูนะ อี พี คือ Reset Energy นะฮะค่า Energy ตัวนี้มันจะหักลบเองหรือเปล่า หรือว่ามันจะเดินหน้าอย่างเดียว อันนี้ผมไม่มั่นใจนะ เพราะว่ายัง ยังไม่ได้ทดลองใช้งานนะครับ ค่า Reset Energy เนี่ยที่มันสถานะ อี พี เนี่ยตัวเนี้ยเป็นค่าพลังงานที่บันทึกการใช้งานเหมือนกัน แต่ว่าสามารถรีเซ็ตได้นะครับ เราอาจจะลองบันทึกว่าหนึ่งเดือนเราใช้พลังงานไปเท่าไหร่ยังไง พอถึงเวลาหนึ่งเดือนเราสามารถมารีเซ็ตตรงตรงนี้ให้เป็นศูนย์ได้นะครับ ส่วน ไอ้ค่า total energy เนี่ยไม่สามารถรีเซ็ตได้นะครับ มันจะนับไปเรื่อยๆ อ่าส่วนไอ้ import กับ export energy สามารถรีเซ็ตให้เป็นศูนย์ได้นะครับ ตัวนี้สามารถรีเซ็ตได้ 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 ส่วน ที ศูนย์ไม่สามารถรีเซ็ตได้ ตัวเลขมันจะขึ้นไปเรื่อยๆ ตามการใช้งานนะครับ การรีเซ็ตทำยังไงนะการรีเซ็ตนะครับ เราต้องการรีเซ็ตตัวไหน ก็กดไปให้ถึงตำแหน่งที่เราต้องการรีเซ็ตเช่น จะรีเซ็ตที่ ที ศูนย์ หนึ่ง นะครับ ให้เป็นศูนย์ ตอนนี้มันเป็นศูนย์อยู่แล้ว แต่ว่าถ้าสมมติเราจะรีเซ็ตนะครับ กดมาที่ตำแหน่งนี้แล้วก็กดปุ่มตัวนี้ค้างเอาไว้ นะฮะ เดี๋ยวหน้าจอมันจะขึ้นเคลียร์นะครับ นี่นะฮะ เห็นไหมฮะ พอหน้าจอขึ้นเคลียร์แล้วเราก็ ปล่อยนะครับ ตัวเลขมันก็กลายเป็นศูนย์นะครับ ถ้าต้องการรีเซ็ต ที ศูนย์ สอง นะฮะ ก็ กดมาที่ ที ศูนย์ สอง แล้วกดค้างเอาไว้ ประมาณ สี่ห้า วินะครับ เดี๋ยวตัวเลขมันก็จะเป็นศูนย์นะฮะ อ่า พอมันขึ้นเคลียร์เราก็ปล่อยนะครับ อ่า ประมาณนี้ ต้องการรีเซ็ต อ่า ค่า energy นะฮะ energy กิโลวัตต์ฮาวที่สามารถ รีเซ็ตได้ตัวนี้นะครับ เราต้องการ รู้ว่าหนึ่งคืน ใช้พลังงานไปเท่าไหร่หนึ่ง สองวันใช้ไปเท่าไหร่สามวันห้าวันเจ็ดวันใช้ไปเท่าไหร่พอถึงเวลาเราก็มารีเซ็ตให้เป็นศูนย์ได้นะครับ ตัวนี้เอาไว้บันทึก นะฮะ เราต้องการรู้ว่าเออเราเปิดแอร์หนึ่งคืนเนี่ยใช้พลังงานไปกี่หน่วยนะครับ ก็ใช้สามารถใช้ตัวนี้บันทึกได้ ต้องการรีเซ็ตก็เหมือนกันนะฮะ กด อ่ากดแช่เอาไว้นะครับ จนมันขึ้นคำว่าเคลียร์ อ่าพอขึ้นคำว่าเคลียร์เราก็ปล่อยนะครับ มันก็จะรีเซ็ตตัวเลขให้เป็นศูนย์นะ ประมาณนี้หน้าจอแสดงผลมีเท่านี้นะครับ บันทึกค่า Energy อย่างเดียวจริงๆนะฮะไม่มีค่าแรงแสดงแรงดันนะครับ คือมันไม่ได้เป็นตัววัดโวลต์ นะฮะแล้วก็ไม่ได้เป็นตัววัดวัตต์นะครับ อ่าเป็นตัวบันทึก การใช้งานกิโลวัตต์ฮาวอย่างเดียวนะฮะเหมือน เหมือนมิเตอร์จานหมุนนะครับมิเตอร์จานหมุน ที่เราใช้งานนะฮะมิเตอร์ไฟฟ้าจานหมุนก็คือมันไม่มี วัดโวลต์ไม่มีวัดวัตต์นะครับบันทึก การใช้พลังงานล้วนๆนะฮะเพราะฉะนั้นเราจะเอาเนี่ยผมลองต่อปลั๊กนะครับ เราจะเอาอุปกรณ์ไฟฟ้ามาเสียบเนี่ยนะฮะนะผมเอาหัวแรงเสียบนะครับมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะฮะเพราะว่า มันไม่ใช่ตัววัดวัตต์นะครับไม่ไม่ใช่ตัววัดกระแสไม่ใช่ตัววัดแรงดัน เป็นแค่เพียงตัวบันทึกค่าพลังงานนะครับ อ่าพอเราเสียบเข้าไปเนี่ยตัวเลขยังไม่เดินตัวนี้ อ่าไม่ละเอียดด้วยนะฮะ มัน ต้อง หนึ่งพัน วัตต์เท่านั้นนะครับถึงมันจะขึ้นเลขหนึ่ง นะต้อง หนึ่งพัน วัตต์เท่านั้นเพราะว่าสถานะนี่นะครับ อ่ามันเป็นกิโลวัตต์ฮาวนะฮะ คือ เราต้องใช้ไฟถึง หนึ่งพัน วัตต์นะครับมันถึงจะขึ้นเลขหนึ่ง อ่าจริงๆแล้วมันน่าจะมาเป็นจุดเป็นขออภัยเป็นจุดทศนิยมนะฮะอ่าอย่าง อย่างอย่างเนี้ยอย่างอย่างอย่างค่า อ่า อี พี เนี่ยมันเป็นจุดทศนิยมนะครับสองตำแหน่ง อ่า ตัวเนี้ยยังโอเคอยู่นะครับยัง ยังยังพอดูง่ายแต่ว่าไอ้ค่าพลังงานออกพลังงานเข้าเนี่ย นะฮะ ไม่เป็นจุดทศนิทศนิยมนะครับ ขึ้นเลขหนึ่งก็คือ หนึ่งพัน วัตต์หรือว่าหนึ่งกิโลวัตต์นะฮะ ก็ไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่ นะครับแล้วทีนี้ มันจะใช้ได้หรือเปล่า แบบนี้มันผมไม่สามารถที่จะทดลองให้ดูได้เพราะว่า ถ้าจะทดลองเนี่ยต้องหาอุปกรณ์ มา มาต่อทดลองเป็นพันๆวัตต์เพื่อให้ตัวเลขมันเดินนะครับเพราะนั้นเดี๋ยวผมจะต่อใช้งานจริงเลยนะฮะแล้วเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าการใช้งานจริงเป็นยังไงนะฮะดูจาก เอาจาก เอาเป็น อี พี ที่สองแล้วกันนะฮะ อี พี หนึ่งแค่รีวิวโดยคร่าวๆเนี่ยเบื้องต้นนะว่ามันประมาณเนี้ยนะฮะการใช้งานประมาณเนี้ยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาต่อกับ ไปไปต่อทดลองใช้งานกับระบบที่ผมใช้นี่แหละนะฮะก็มี on grid แล้วก็มี พลังงานที่ผมใช้ดูเพื่อเพื่อทดลองดูว่า เออมันใช้งานแล้วมันมันมันได้ผลเห็นผลประการใด อ่าเหมาะหรือเปล่าที่จะซื้อมาใช้งานนะฮะตัวสี่ร้อยกว่าบาท นะครับจริงๆแล้วมันไม่ละเอียดเนาะอ่า ไม่ละเอียดไม่ละเอียดสักเท่าไหร่นะครับ อ่ะก็ <coughs> คร่าวๆประมาณนี้ ไฟเข้า ไฟออก <coughs> หรือจะเอาไฟเข้าด้านบน ไฟออกด้านล่างก็ได้นะฮะ แล้วแต่ว่าเราต้องการ ยังไงนะฮะสมมติว่า ต้องการให้ ไฟที่เราใช้งานเนี่ยจากไฟฟ้าเป็นตัวเลขติดลบนะครับ ก็เอาไฟฟ้า เข้าทางด้านบนไฟเมนเมนนะฮะต้องต้องเมนนะฮะเข้าทางด้านบนนะครับแล้วก็ พลังงานที่เราออกไปใช้งานเนี่ยออกทางด้านล่างที่เราไปใช้งานแล้วก็ไอตัว Inverter on grid ก็เอามาเกาะทางด้านล่างด้วย อ่า ประมาณนี้นะครับ ก็อ่าเดี๋ยวผมยกตัวอย่างประมาณนี้อ่าสมมุติว่าผมตอนนี้ผมเอาไฟจากเข้าจากด้านล่าง อันนี้เป็น main สมมติว่า อันนี้เป็น main ที่ผมต่อมานะฮะจาก main ไฟฟ้านะครับ อันนี้ออกไปใช้งานนะฮะ อันนี้เป็นปลั๊กต่อออกไปใช้งานอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆนะอะไรก็แล้วแต่ที่ผมใช้อยู่ แล้วก็ปลั๊กหนึ่งนะครับ ผมเสียบ inverter on grid ไว้ อ่า ประมาณนั้น อ่า มีปลั๊ก inverter on grid อันนึง ที่เหลือก็เอาไปใช้กับอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้า inverter on grid มันผลิตไฟนะครับ ถ้า มันผลิตไฟเกินนะฮะ คือผลิตไฟย้อนนะครับ ไอตัวเลข อ่า ไอตรง T T ศูนย์ สอง ตัวเนี้ยมันจะมันจะขึ้นนะฮะ T ศูนย์ สอง ตัวนี้มันจะขึ้นนะครับ ส่วน ไอไฟที่เราใช้จากการไฟฟ้านะครับ ไอ T ศูนย์ หนึ่ง ตัวเนี้ย มันจะขึ้นนะฮะ แต่ทีนี้ผมก็อย่างที่บอกว่ายังไม่มั่นใจว่าไอตัว Energy ตัวเนี้ยมันจะหักลบ ให้โดยอัตโนมัติ หรือว่ามันจะเดินหน้าอย่างเดียวนี้ยังไม่รู้นะครับ แต่ว่าถ้ามันไม่หักลบอัตโนมัติ เราก็ต้องมาบวกลบเอาเอง เอา T ศูนย์ หนึ่ง มาบวกลบกับไอ T ศูนย์ สอง เราก็จะรู้ว่า เราใช้ ไฟมากกว่าที่ผลิตได้ หรือว่าผลิตได้มากกว่าที่ใช้ อ่า นะฮะ มิเตอร์ตัวนี้สามารถบันทึกให้ได้ ได้หรือเปล่านั้น เดี๋ยวมาติดตามดูกัน อี พี ที่สองนะครับ สำหรับ คลิปนี้ ก็คงต้องเอาไว้เพียงเท่านี้นะฮะ รีวิวเอามาให้ดูกันโดยคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆติดตามดู อี พี ที่สองก่อนแล้วกันว่าการใช้งานมันเป็นยังไงดีไหม นะฮะ แล้วค่อยตัดสินใจซื้อนะครับ ส่วนลิงก์ ผมแปะไว้ใต้คลิปนะครับ ท่านใด อยากจะซื้อมาลองก่อนก็ไปจัดมาเลยนะฮะ แต่ว่าท่านใดอยากจะรู้อยากจะดูว่าโอเคการใช้งานเนี่ยมันโอเคหรือเปล่าก็รอดู อี พี ที่สองนะครับ ก็คลิปนี้ลากันเพียงเท่านี้สวัสดีครับ